ต้อมยุทธเลิศผู้กำกับชื่อดังที่มักพูดตรงแรงไม่กลัวชนกลับมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้งเมื่อเจ้าตัวออกมาโพสต์เดือดถึง ไอซ์รักชนกศรีนอก สสพรรคก้าวไกลหลังเกิดกรณีที่หลายคนมองว่าเธอใช้อำนาจในตำแหน่งสส ไปในทางที่ไม่เหมาะสมเหมือนใช้สิทธิ์ของตัวเองในการเหยียบคนอื่น โดยไม่จำเป็นเรื่องนี้กลายเป็นกระแสใหญ่ในโลกออนไลน์ทันทีเพราะต้อมใช้ถ้อยคำแรงและชัดเจนว่าเอเรื่องผิดที่ใช้อำนาจสส เหยียบหัวคนอื่นซึ่งเป็นคำพูดที่เรียกได้ว่าจี้ใจดำและสร้างแรงสะเทือนวงการการเมืองและวงการบันเทิงพร้อมกัน เหตุการณ์เริ่มต้นจากคลิปเหตุการณ์หนึ่งที่ถูกแชร์บนโซเชียลซึ่งมีการโต้เถียงกันระหว่างกลุ่มประชาชนกับตัวแทนของพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับการใช้สิทธิ์ของประชาชนในพื้นที่จากนั้นมีการเปิดเผยข้อมูลว่าไอซ์รักชนก มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจบางอย่างที่ส่งผลกระทบต่อคนในพื้นที่จนชาวเน็ตบางส่วนมองว่าเธอ ใช้อำนาจในทางที่ผิด ไม่ได้ยืนอยู่ข้างประชาชนเหมือนที่เคยพูดไว้ก่อนเลือกตั้งเมื่อข่าวแพร่ไปถึงหูของต้อมยุทธเลิศเขาไม่รอช้าออกมาโพสต์ทันที พร้อมข้อความเชื่อเฉือนว่าอย่าคิดว่ามีตำแหน่งแล้วจะพูดอะไรก็ได้จะทำอะไรก็ได้มันไม่ใช่ใช้อำนาจแบบนี้เหยียบหัวประชาชนไม่ต่างจากพวกที่เราต่อต้านมาตลอด ข้อความดังกล่าวจุดประกายให้เกิดการถกเถียงร้อนแรงในหมู่แฟนคลับและนักการเมืองบางคนเห็นด้วยกับต้อมโดยมองว่าสส ควรมีจิตสำนึกในการรับผิดชอบต่อคำพูดและการกระทำของตัวเองไม่ใช่ใช้ตำแหน่งเป็นกรอบป้องกันหรือเครื่องมือข่มคนอื่น ขณะที่อีกฝ่ายกลับมองว่าต้อมพูดแรงเกินไปเพราะไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าไอซ์รักชนกทำในสิ่งที่กล่าวหา ต้อมยุทธเลิศให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมภายหลังว่าเขาไม่ได้ต้องการจะโจมตีพรรคการเมืองใดโดยเฉพาะแต่ในฐานะคนไทยคนหนึ่งเขาไม่สามารถทนเห็นคนที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนกลับใช้อำนาจไปในทางที่ผิดได้ ถ้าเราเงียบวันหนึ่งมันก็จะกลายเป็นเรื่องปกติ แล้วเราก็จะไม่มีใครเหลือที่กล้าพูดความจริงเขากล่าวเสียงเข้มขณะเดียวกันเขายังบอกด้วยว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาเห็นความพยายามของคนรุ่นใหม่ ที่อยากเปลี่ยนประเทศแต่กลับต้องมาสะดุดเพราะพฤติกรรมของบางคนที่ทำลายภาพลักษณ์ของคนทั้งกลุ่ม ในฝั่งของไอซ์รักชนกเองเธอก็ออกมาโพสต์ตอบกลับอย่างสงบว่าเธอยินดีรับฟังทุกคำวิจารณ์แต่ขอให้ตรวจสอบข้อเท็จก่อน จะตัดสินเพราะบางสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงการบิดเบือนของคนบางกลุ่มที่ไม่ต้องการให้เธอทำงานเธอยืนยันว่าไม่เคยใช้อำนาจในทางที่ผิด และยังยึดมั่นในอุดมการณ์เดิมคือยืนข้างประชาชนดิฉันไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบแต่ไม่เคยคิดจะเหยียบหัวใครดิฉันมาจากประชาชนและจะอยู่ข้างประชาชนเสมอ แต่คำตอบนั้นดูเหมือนจะไม่ทำให้กระแสสงบลงเพราะต้อมยุทธเลิศกลับโพสต์ซ้ำอีกครั้งด้วยถ้อยคำประชดประชันว่าพูดแบบนี้ทุกคนก็พูดได้แต่การกระทำมันคือสิ่งที่พิสูจน์อย่ามัวแต่สวยด้วยคำพูดแต่ทำลายด้วยการกระทำ พร้อมแนบแฮชแท็กสสไม่ใช่เทวดา ประชาชนต่างหากคือเจ้าของประเทศ ซึ่งถูกแชร์ออกไปหลายหมื่นครั้งในเวลาไม่กี่ชั่วโมง จากนั้นดราม่าก็ลุกลามเมื่อคนในวงการบันเทิงบางส่วน เริ่มออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นบางคนให้กำลังใจ ต้อมบางคนกลับมองว่าไม่ควรใช้คำพูดแรงขนาดนั้น เพราะอาจทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมมากกว่าเดิมแต่ต้อมยังคงยืนยันว่าเขาไม่ได้พูดเพราะเกลียด หรืออคติ แต่พูดเพราะรักประเทศ เราต้องแยกให้ออกระหว่างการวิจารณ์ด้วยเจตนาดีกับการด่าด้วยอคติผมพูดแรงเพราะอยากให้สังคมตื่น อยากให้คนที่อยู่ในอำนาจรู้ว่าประชาชนยังตื่นอยู่ไม่ได้หลับไปกับคำสัญญาสวยหรู ด้านชาวเน็ตเองก็แบ่งออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่ง สนับสนุนต้อมโดยมองว่าคนในวงการบันเทิงควรใช้ชื่อเสียงของตัวเองในการสะท้อนความจริงในสังคมอีกฝ่ายกลับมองว่าต้อมพูดแรงเกินจำเป็นและอาจทำให้เกิดความเกลียดชังทางการเมืองเพิ่มขึ้นบางคอมเมนต์ระบุว่า คำพูดของต้อมอาจสร้างความแตกแยกมากกว่าความเข้าใจ แต่ก็มีอีกหลายเสียงที่ตอบกลับว่า ถ้าไม่มีคนพูดแรงๆแบบนี้สังคมก็คงนิ่งเฉยต่อความไม่ยุติธรรม ขณะที่นักวิเคราะห์การเมืองบางรายมองว่าเหตุการณ์นี้สะท้อนความเปราะบางของสังคมไทย ในยุคปัจจุบัน ที่การวิจารณ์ทางการเมืองกลายเป็นเรื่องอ่อนไหวเกินไปทุกคำพูดสามารถกลายเป็นดราม่าได้ทันที โดยเฉพาะเมื่อผู้พูดเป็นคนมีชื่อเสียงอย่างต้อมยุทธเลิศ ที่เคยออกมาต่อต้านการใช้อำนาจรัฐในหลายกรณีมาก่อน ในอีกมุมหนึ่งหลายคนมองว่าเหตุการณ์นี้คือสัญญาณของการตรวจสอบอำนาจในยุคใหม่ ที่ประชาชนไม่ยอมปล่อยผ่านแม้แต่พรรคที่เคยได้รับความนิยมจากคนรุ่นใหม่ มันไม่ใช่เรื่องของฝ่ายไหนผิดฝ่ายไหนถูกแต่มันคือเรื่องของความโปร่งใส และความรับผิดชอบ คอมเมนต์หนึ่งกล่าวไว้ในทวิตเตอร์และได้รับการแชร์ต่ออย่างกว้างขวาง สุดท้ายแม้เรื่องราวยังไม่จบและทั้งสองฝ่ายยังคงยืนยันในจุดยืนของตัวเองแต่สิ่งที่เกิดขึ้นได้สร้างคำถามสำคัญต่อสังคมว่า เราจะมีวัฒนธรรมการตรวจสอบโดยไม่ทำลายกันได้หรือไม่ ต้อมยุทธเลิศในฐานะผู้กำกับที่อยู่ในวงการมานานกล่าวไว้ทิ้งท้ายในไลฟ์สดว่าผมไม่อยากเห็นประเทศนี้กลายเป็นที่ที่ใครพูดไม่ได้ใครทำอะไรก็ต้องกลัวถูกด่าแต่ในขณะเดียวกันคนที่อยู่ในอำนาจก็ต้องกลัวประชาชนเหมือนกัน เพราะอำนาจทั้งหมดมันมาจากเราไม่ใช่เขา คำพูดนี้ได้รับเสียงชื่นชมจากหลายคนที่เห็นด้วยว่าการกล้าพูดความจริงในสังคมไทยคือสิ่งที่หายากในยุคปัจจุบันดราม่าครั้งนี้อาจกลายเป็นบทเรียนทั้งสำหรับนักการเมืองและประชาชนว่าการใช้อำนาจไม่ควรเป็นเครื่องมือในการเหยียบผู้อื่น และการวิจารณ์ที่แรงแต่มีเหตุผลก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการประชาธิปไตยที่แท้จริง ต้อมยุทธเลิศยังคงยืนหยัดในจุดยืนเดิมไม่ขอโทษและไม่ถอยจากสิ่งที่พูดพร้อมประกาศว่าจะพูดต่อไปหากเห็นสิ่งไม่ถูกต้องใครจะว่าแรงผมไม่สนถ้ามันเป็นความจริงผมจะพูดประโยคนี้กลายเป็นคำที่ถูกแชร์มากที่สุดในโลกออนไลน์ช่วงค่ำวันนั้น และทำให้ชื่อของเขากลับมาอยู่ในกระแสอีกครั้ง ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่กับสิ่งที่ต้อมพูดแต่สิ่งหนึ่ง ที่ปฏิเสธ ไม่ได้คือดราม่าครั้งนี้ทำให้คนไทยหันกลับมาพูดถึงบทบาทของผู้แทนราษฎร และความรับผิดชอบของผู้มีอำนาจในสังคมอีกครั้งในโลกที่เต็มไปด้วยข่าวปลอม และการเมืองที่วุ่นวาย การพูดตรงอาจกลายเป็นอาวุธเดียวที่เหลืออยู่เพื่อเตือน ให้ทุกคนรู้ว่าอำนาจคือสิ่งที่ต้องใช้ด้วยสติไม่ใช่ใช้อย่างที่ใจอยาก เพราะเมื่อใดที่อำนาจถูกใช้เพื่อเหยียบหัวคนอื่นวันนั้นประชาธิปไตยก็ไม่เหลือความหมายอีกต่อไป